สวัสดีจ้าครัวน้องเนยมื้อนี้น้องเนยมีเมนูนำเสนอจ้าเป็นตำบักหุ่งบ่มีแม่เป็นตำปูปลาร้าจ้ามื้อนี้
ตำปูปลาร้าจ้ะ
มีฮอดแครอทจ้าแม่นฝานใส่เพิ่มสีสันบ่มี
จ้า
ถ้าจะตำขายจะบ่ใส่แม่บางร้านเนาะ
อืม เปิดปูดองแบบนี้เลย
แล้วก็มีเป็นหมักถั่วจ้าถั่วฝักยาวหมักนาวเฮา กระเทียมพริกสดเฮาจ้าพริกแดงเฮาเลย แล้วก็เป็นมะกอกมะเขือเทศอิหยังนี่ก็แม่อันนี้แม่ผักเฮา
หมักหัวตอจ้ะมันสิอยู่จั่งซี้เขาเอิ้นหมักหัวตอสิรสหวานหวานขมขม
อืม เฮาก็แยกมันสีออกจากกันได้มีแม่
ขมขมมันหวานๆติ แต่ว่าแซ่บๆ
แล้วก็มีเป็น กะหล่ำบ่มีด
จ้ะ
แล้วก็เป็นพวก
หมูแดดเดียวจ้ะ
ว่ากำลังมันเหนียวว่าซั่นหมูดิ
จ้ะ พอดีจะเอาไปทอด
ซื้อหมูมามีกระตากแดดอย่าบ่มีแม่นี่
เอียบซะเนาะ
แต่ยังแน่ก็มีแม่บอกขั้นตอนด้วยแม่
ก็ใส่คือเก่าล่ะจ้ะใส่ชูรสใส่น้ำตาลแล้วก็ใส่ซอสหอยจ้ะตำกระเทียมใส่น้ำน้ำตาลด้วย
อืม แล้วก็เอาไปตากแดดที่มีแม่แดดหนึ่งดิเป็นหมูแดดเดียวจ้า
แม่น
เครื่องปรุงก็สิเป็นน้ำปลาแดกปลาร้าเฮานี่ล่ะจ้า แล้วก็เป็นผงชูรสน้ำตาลน้ำปลาประมาณนี้มันน่ะคร่าวๆ
จ้ะ
จะเอาไปเฮาก็เอาไปทอด
แม่สิไปทอดอันนี้เลยสิมาตำ
หมูแดดเดียวกันเลยนี่จ้าตั้งไฟมันร้อนหน่อยบ่มีด
จ้ะ
แล้วก็เอาใส่กะซิชู่ๆเลย
ทอดเดียวเดียวเลย
เสียงน้ำมัน
ดูทวนเอา
หมูแดดเดียวว่าเนี่ยเนื้อแดดเดียวนี่ปิ้งก็ได้เด้อจ้านี่
แซ่บเลยเนาะแม่น
ปิ้งกันก็สิหอมอย่างนึงมันเนาะจ้าทอดทอดก็แซ่บอย่างนึง
บ่มีทานจ้ะก็เลยทอดเอา
ถ้ามีทานนี่ก็สิเอามาปิ้งอยู่จ้าบ่ายเขาก็แซ่บได้มีด
แม่น แซ่บเด้หมู
แต่ว่าอันทอดมันสิเป็นกรอบๆไหนบ่ฮู้ได้มีแม่
ก็แซ่บคือเก่าล่ะจ้ะ
แซ่บจ้ารวมเบิด โอ้ เอาบ่ได้ไฟเอาบ่ได้ใส่ไฟแรงคักบ่มี
แต่ปิ้งก็แซ่บ บ่ธรรมดาลูก
จ้า
ค่อยๆปิ้งค่อยๆทอดปิ้งอยู่นี่ล่ะทอด ใส่เทื่อเดียวเลยดูดูปิ้นเอา
ทอดโดนบ่แม่นี่
จ้าว่ามันเหลืองแล้วลูก
มันเหลืองแล้วติแม่
จ้ะ
เมนูนี้เราก็สิเน้นในตอนตำเลยจ้าตำบักหุ่งมื้อนี้หลังจากบ่ได้กิน
ไปตอนกินเลยเนาะ
ฮะ
แบบเน้นๆกินเลยจ้ะยั่วๆยามมื้อแลงเลย
จ้า เพราะว่าเมื่อบ่ได้กินโดนจะตำบักหุ่งนี่ได้มีประมาณสามมื้อจ้าสองมื้อสามมื้อถือว่าโดนได้แม่สำหรับเราเนาะ
เนาะ จ้ะ
โอ้ พอดีได้เมนูเข้ากันพอดีจ้า ได้ทั้ง ทอดเนื้อแดดเอ้ยหมูแดดเดียว
พูดนะ ก็ไป
น่ามาเฮ็ด
หาหมูมันเติมอีกก่อนจ้า
เอียนบ่แม่
อาจสิผัดเผ็ดหรือสิอ่อมแม่นมันได้
เอียนปลาไหล มีปูพร้อมปลาน้อย
มันได้บ่หลาย
โอ้ยปลาไหลเอาตัวใหญ่ได้อล่ะมีด
อุ้ย อันใดอีกจักตัวหนึ่งก่อนจ้าจะรอเบิ่งแล้วจ้าอาจสิเป็นผัดเผ็ดหรือสิอ่อมนี่ล่ะ
รอรอก็ได้มีแม่รอหมูมันก่อน
จ้า รอถามหมูมันอีกก่อน
จ้า ต่อไปก็ ถ่ายหมูโอหมูสุกเลยจ้าก็สิไปตำบักหุ่งกันเลยบัดทีนี้
จ้า
จ้าต่อไปเราก็มาตำบักหุ่งกันเลย ตำปูปลาร้าบ่แม่เย็ด
จ้า
มีปูบ่ล่ะแม่
จุดจวดเลยเด้อนี่มีแม่เอาทิ้งใส่ในนี่เลยจ้า
อืมเป็นปูดองเลยเนาะแม่
แม่น
ขั้นตอนแรกเราจะมาตำพริกก่อนจ้าแม่ยังบ่เบิด เอาให้เบิดจ้าพริก
จัดจัดเลยจ้า
กาแบบชื้นๆแล้วแม่เย็ดแม่
จ้า
กินก่อนนอน
กระเทียมใส่ไหม
อ๋อบ่ตำพริกก่อนบ่แม่ จ้าแล้วไปก็เอากระเทียมใส่เลยบ่แม่เย็ด
จ้า
ต่อไปก็ตำให้มันเข้ากันเลยจ้าทั้งพริกเฮากระเทียมเฮา
พอหอมๆ ปรุงเลย
จ้าแล้วไปก็มาปรุงกันเลยบ่แม่เย็ด
มะกอกแซ่บแซ่บเลยนี่
ใส่มะกอกได้มีดแม่คือได้ใส่อั่นบักนาวอีกแม่เย็ดแม่
กอกมันสม ใส่ตัดกันตัวลุง
สมคนละอย่างล่ะติแม่เย็ดแม่หนึ่งสมนัวๆจักหน่อย
แม่นโอ้ยันใส่สองหน่วยอยู่ดอกเนย
ใส่ว่าสามรสแม่ แล้วมากินแม่แม่น
แซ่บติ <laughs> มะกอกแซ่บพร้อมได้ลุง
กินหน้าแล้วมันหวาน
เบิ่งสีมัน
แต่ก่อนนี่เป็นมะกอกดิบติแม่เย็ดแม่มื้อนี้เป็นมะกอกสุกแล้วเด้อจ้าบัดทีนี้
จ้า บางกุกมันสิฝาดบ่แซ่บจ้านี่มันสมดี
แม่บักนาว
เอาใส่หน่อยหนึง
อันนี้สมคนละอย่างติแม่บักนาวอันนี้
แม่น
น้ำลายกูไหลแล้วนี่
อันนั้นก็ส้ม
เนาะ
จ้า
ตำเสาะตำทอสิซิม
ต่อไปก็ใส่มะเขือเทศนำ
จ้า
น้ำลายไหลเว้ย
จ้า
<laughs> เอ้า
ปาลงไปเลยปุ้ยแม่เป็นอะไรฟ้าวแท้
มึนมือบ่ได้ฟ้าว ไปเกี่ยวข้าว
อืมมันเป็นช่วงเกี่ยวข้าวพอดีเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
แม่น
เกี่ยวซอยยายอั่น
ปรุงกันเลยจ้ามาที่นี่
ยังอั่นเที่ยก่อนแล้วติแม่ปีก่อนแล้วติปูปูเก่า
จ้า ไปแดกกระดองดองสำบายสำบายเลยเด้นี่
ต่อไปเราก็เอาน้ำปลาแดกใส่เลยจ้า ปูเราเลย
เอาตอนปลาแดกใส่น้ำเนี่ย
เอ้าอีปูบ่มันปานใดวะตัวนี้
ใส่เลยมีแม่ ปลาแดกใส่จักหน่อยจ้าไว้ฉีกไว้จ้ำบ่แม่เฮ็ดแซ่บ
เนาะ ตอนบ่ทันละไปจกอยู่
อุ้ย คิดอยากเลยมีแม่
เบิด อื้อ
จ้ามาก็ปรุงใส่น้ำ
อื้อคักๆเลยติ
ปลาจักหน่อยจ้าบัดทีนี้
นั่น
พอแล้วมีแม่ให้มันเค็มโพด ต่อไปก็ใส่ผงชูรสจ้า ขาดบ่ได้เด้มีแม่ของแซ่บ
รสเค็มของแม่มันจะแซ่บ
น้ำปลาแดกเรานัวจ้า
<laughs> อันนี้ตัดรสจักหน่อยจ้าทันหาปอกใส่อยู่ไหม กินได้สิเบิดถุงละใส่น้อยหนึ่ง
<laughs> อย่าโลเด้มีดแม่ จ้าเราไปกับคนให้มันเข้ากันจั่งจะเอาเส้นบักหุ่งเรามาใส่จ้าซิมเบิ่งน้ำมันก่อน
จ้า อู้ลืมใส่บักถั่ว บ่เป็นหยังบ่ได้ตำก็ได้เอา
ยุ้มใส่เลย
แม่น
อ่ะ มีฮอด
โอ้ย
เป็นแครอทจ้าอีแม่บ่ซับกันว่าแครอทแม่จั่งเป็นบักหุ่งแล้วติ
สั่งแต่โคกน้อยโพด จ้า
จ้า
ซีมน้ำมันก่อนจ้า
จับคู่ให้ ชิมชิมแม่
พอดีเลยเนยพอดีค่ะความ
จ้าไปเอาเส้นบักหุ่งเราใส่เลย อุ้ยเลยเบิ่งอั่นปิ้งเนื้อเอ้ยทอดเนื้อหมูตัวนี้มีแม่หมูแดดเดียวเราจ้า สุกเรียบร้อยเตรียมกินกันเลยจ้าบัดทีนี้
ปลาแซ่บค่ะ
คนเลยมีแม่ มื้อนี้จะกินข้าวแลงกันจ้าแซ่บๆ
ฟังฝุ่น
เพราะว่ากินเป็นว่าเนาะตำบักหุ่งก็เป็นแต่เผ็ดอะ
โอ้ยน้องฟังมักแท้เด้อนี่
แต่ว่าอันนี้กินได้ดอกมีนแม่
แม่น
ทอดหมูแดดเดียว
หวัดดีนะอะกินเลยเฮาตำโดนที่สิบูดค่าโคก
ถ้าว่าซิมบ่จ้ะ
ซีมนั่นแหล้วทาซีมอยู่นี่
อ่า
ติได้เด้อเด้อนี่
อืม
<laughs> จางเข้ม
พอดีพอดี
<laughs> น้ำลายแตกเลยเนาะ
พอดีว่าจ้ะ
ถอกเลยเบิ่งเดี๋ยวเบิ่งเดี๋ยวเบิ่งตอนแม่ถอกกันนะสิเป็นจังได
มากินกันเลยจ้ะบัดทีนี้ อู้จะบ่สวดทั้งพนเดียวนี่แหละ
โอ้ยเผ็ดสะใจ
เออ
บ่เผ็ดกับบ่แซ่บเนาะมันต้องเผ็ดเผ็ด
อย่านั่งซวง
แม่น
อืม
จ้ะ
แต่บ่มีรสเผ็ดบ่แซ่บอีหลี
จ้ะต่อไปเราก็มากินกันเลยจ้ะบัดทีนี้
สวัสดีจ้ากินตำบักหุ่งยามมื้อแลงเด้อบัดนี้นี่ มีเซอร์ไพรส์ <laughs> ตำ ตำปูบ่พอได้เอาปูพร้อม โอ้โหดโพดเด้นี่
อีปูไม่ใช่โดนหรอแม่อีปู
อันนี้อันโอ้อันนั้นดองแต่เมื่อวานนี่
หอมมันหอมวะ
อืม
หอมเจอเราเป็นขนาดเนาะ อืม
อันนี้แม่สิกินสายโหด
ยับได้ไหมแม่ยับ
ได้โอ้ตัวนี้มันคักตัวกินบ่
นั่งสิละ อุ้ย
โน
โน
หวัสดีจ้ากินกันจ้าบัดทีแซ่บๆเลยผักก็มีอย่างไรก็ไม่เย็นแม่
นี่หมักหัวตอจ้านี่
ลวกเรียบร้อยจ้า
ซิมึงดูลองฟัง อุ้ย
กินดีบ่อยว่ามีแม่
ได้แต่ว่าลวกมันมัน
แต่ว่ากินน้ำพริกกับหยังสิแซ่บเนาะ
มันมีมันมีอย่างไม่รู้
นี่เนาะ จ้า
อืมจ้ะ
อุ้ยมาขนาดมีแม่ใช้คำพริกยังไงกันนะ คุณน่ะ
แซ่บอีดีเนาะตำหุงไหม
อืม
ต้องได้เอาส่วนมาสด
อืม
แม่จะเป็นหยังกับของดิบ
แซ่บอีหลีจ้า
อ้วน
อืมกินให้กิน
น้ำลายแตกเลยเจ้า
เมื่อไปกินโดนมาแต่มันก็เป็นแซ่บ
กินมันก็แซ่บคือเอาลูกตำหุงเป็นแนวสิกินได้บ่เบีย
ไม่ว่าจะกินมันมัน
อืม
เนี่ย น้องเนยเด็ดเดียว เดี๋ยวบ้าง เอา
รวมไก่มันเล่นน้ำพอดีจ้า ถ้าได้กินตำหุงน้ำกันเลย
ช่วงๆได้เลยแม่เพชรแห้ง
อืม
ฟังกินได้มื้อเนาะฟัง
แซ่บยังกับปู
กินแห้งเนี่ย
มันมันครับ
อืม
มาเด้อผู้ใดอยากนำ
มาจ้ามากินกันจ้า
ครับมายามมายามน้องฟังเด้อ
กินยั่วๆได้ใจมาแรง
มายามน้องเนยเด้อผู้ใดอยาก
อืม
แล้วตำทุกกินเนาะ
อืม แซ่บแซ่บแซ่บ
ตำนมตำมัน ตำหุง
ครับ
แกงนมใหม่เนาะเพราะว่า
อืม
อืม
โหสุดยอด
สวงเลย
อืมอะไร
อันนี้ดองเราบอกอีกนี่
อืมดองแล้ว มันมันไหม ฉันยังจีดองเนาะแซ่บพักเล่น
มาที่ดังแบบนี้
อืม
อืม
เข้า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  เข้าใจ
กินมันสุดท้าย จำประเดี๋ยวเบ๊ะ
น้องเนยเขาใจยังบ่เป็นเป้า
จ้า
ๆฟังกินเป็นบ่น่ะ
เรื่องก็ อืม
เขาใจเขาใจยังบ่เป็นเป้า โอ้ยเราแรงเด้อบัดนี้
อยู่เด้อหมู
ดวงอาจารย์มือนี่ เป็นขึ้นขึ้นมาเลยร้องอ่ะ
เอาฮ้อนๆจ้า
เขาฮ้อนๆมาเด้อเขาฮ้อนๆเขาฮ้อนๆตำบักหุ่ง ครับแซ่บ
ฟังกินเด้อว่าตรง ฟังฟัง
ให้เราเดี๋ยวเบิ่ง เออเอาทำ
บ้านกินยัง
หมู
อืม เขาไม่พักอย่างนี้แบบอะไรเนี่ยมีอ่ะ กินได้นี่ดีเป็นแห้งวะ
อืมพอดีมีหมาหัวตอกินกับเนาะ
จ้ะ อืมน้ำมัน
แก้โรคปอดเด้อนี่แก้โรคปอดหมาหัวตอน่ะไม่ได้ปอดแข็งแรง
ให้เราซีหมูอยู่ ท่านน่ะซีหมูอยู่รวม
อืม
กำลังอันแซ่บตำบักหุ่ง มีหลายๆคนแซ่บจ้า
อืม
ฟังบ่ชิม
มันกรอบได้ไหมอีหมา
แซ่บน้ำมีมะกอกแล้วเนาะนัวมันหอมมันล่ะ
ปูดองเด้
อืม เข้ากันปันยัง
หมาหัวตอแก้เผ็ด
แม่นต้มน้ำมันนี่แห้งเผ็ดตึมบ่
อืม
อืม ทำไมเขากินมากินอาอะไรมีมา
ได้มาใส่ยังไงหมาหัวตอ
ซื้อมาตลาด
อืมเขาขายไม่ขายหรอบอก
อืม หลักสิบบาทเท่านั้นล่ะ
อืม
ปลาเรื่องมีแบบ
อืม อืมหอมหอน
อืมเผ็ดสะใจ
อืมเราเรียนมีแบบ รู้ดีไว้ไหมวะ
กินเลย เขียเห็ดใหญ่ <laughs> มันมีหน่วยใหญ่
โอ้ยไห้ละปะตินี่
เอ้ย
เผ็ดเผ็ดเผ็ด
มาเขาไทยเขาแบบนี้แบบ
ทั้งเผ็ดทั้งแสบเด้อ เด็กน้อยกิน เด็กน้อยเด็กน้อยกินคันกินเผ็ดแล้วเด็กน้อยเศร้าเด้ผู้ใหญ่แห้งเผ็ดแห้งกิน
ทำหน้าซีมด้วยนี่
อยากเขาไม่ไทยเขา
กินหมูเนาะ ตบท้าย
อืม เนี่ย
แซ่บครับ
ไป
จำหน่อยลูก
ครับ
มันแต่สิให้แล้วมันเผ็ด อืมตอนปลาแดกตอนปลาแดกจำตอนปลาแดกแล้ว
จ้าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องควรแล้วมาคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแบ่งใจทางช่องครัวน้องเนยจ้า โอ้ยทำไม คลิปนี้ก็มักกดไลค์ถูกใจกดแชร์ให้ก็ละจ้าทีมนาจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย ได้แหละ
สวัสดีจ้าบ๊ายบาย
ฟังไม่สนใจหรอบ้าง
เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบายลูก
บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย